ตอนนี้ผมอยู่ที่โคราชนะครับ มาร่วมพิธีงานทำบุญถวายเพลพระของบริษัท Bamboo Power International นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร มาตามผมมาเลย เล่าให้ฟังนิดนึงว่าพิธีการวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้เป็นวันแรกในการเปิดทำบุญออฟฟิศอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ วันนี้วันนี้เราเปิดออฟฟิศอาคารย่าโมสมาร์ทเซ็นเตอร์
ครับ
อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นวันแรกที่อย่างเป็นทางการเรา นิมนต์พระ ตามประเพณี
ครับ
สวยงามของไทย แล้วก็พี่น้องผู้ประสบความสำเร็จมาจากทั่วประเทศนะครับ ก็มารวมกันที่นี่อาคารย่าโมสมาร์ทเซ็นเตอร์ครับคุณอันครับ
โอเคเห็นบอกช่วงเช้ามีพิธีอะไรบ้างครับ
ครับผม ช่วงเช้าเราก็ได้ไปกราบได้ไป ไปไหว้ย่าโมที่วัดวัดสารลอยที่เป็นที่อัฐิของย่าโมด้วยตรงนั้นนะครับ
พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ
บายสีตกแต่งเส้นทรัพย์เชิญยามารำลูกหลานลำราย บุญญาบารมียาโมลูกหลานใหญ่โตอยู่รอดปลอดภัย ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขงดโศกพ้นทุกข์ให้ทอนพ้นคลายวายยาเชิญองค์เทวาลูกช้างลูกมาวันทาขอพรยาโมเอ๋ยยาเอ๋ยบูชาคุณยาลูกศรัทธาด้วยใจบูชาคุณยาลูกศรัทธาด้วยใจ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นิมนต์พระจากวัดสาราลอยวัดยะโมเนี่ยพูดง่ายๆถ้ามาโคราชต้องรู้จักวัดสาราลอย
อ๋อ
ก็มามาที่นี่สิบรูป
ครับ
แล้วก็มา อย่างที่อย่างที่อย่างที่ภาพที่ที่เห็นกันนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคณะผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านมาเป็นแขกเป็นเกียรติอย่างท่านอาจารย์ดอกเตอร์ มาจากกรุงเทพ <laughs> ท่านอาจารย์ดอกเตอร์มาจากกรุงเทพแล้วก็มีคณะผู้บริหารมาพร้อมเพียงท่านพันตำรวจโทปัทศักดิ์เสนาพันธ์ครับ นะแล้วก็ท่านอาจารย์หมอดรธนประเสริฐครับอยู่โน่นครับเห็นไหมฮะมาครบเลย
ครับ
<laughs> แล้ว
ข้างๆนี้แหละครับ
แล้วก็นี่ก็ท่านอาจารย์เศรษฐวุฒิป้องป้องพาเนี่ยหนุ่มน้อย
ครับหนุ่มน้อย
หนุ่ม <laughs> หนุ่ม
<laughs> หนุ่มน้อย
แล้วก็ในออฟฟิศ BAMBOO ครับอบอุ่นครับพี่น้องครับแล้วก็จากนี้ไปเนี่ย BAMBOO ก็จะเป็นบริษัทหนึ่งในสังคมไทยที่ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีแล้วก็สำคัญก็คือเรามองว่าเครือข่ายมันเป็นอาชีพที่ที่มีเกียรติแล้วก็มีเกียรติแล้วก็เป็นอาชีพที่มอบความหวังให้กับคนได้ เราก็จะเป็นหนึ่งในใน ในสังคมเครือข่ายนี่ที่มุ่งเน้นที่จะสร้างประโยชน์ให้กับให้กับสังคม